ไปถอนบ่ บ่ เรามาแต่ถอนบ่
เออปวดมันเกี่ยวเป็นอย่างนี้
อืมบ่ว่าง ยังคือเฮ็ดแนวนี้
อืมไป
กำลังทำห้องครัวกันนะคะทุกคน นี่ช่างเรา กำลังจะ ปั่นปูนกันแล้วนะคะ เพื่อที่จะ ฉาบนี่นี่เขาเรียกฉาบเนาะ ปั่นปั่นปั่นแล้วก็ปั่นปั่นปั่นซ้าย ปั่นปั่นขวาปั่น สร้างไง สร้างไงโอ้คือแดดแท้ ว่าไม่ใช่กลุ่มบ่หัน นี่บรรยากาศ บ้านสวนบ้าน ปลูกบ้านอยู่กลางท้องทุ่งนาก็จะบรรยากาศดีแบบนี้นะคะ สวัสดีสิบห้าคนดูนะคะตอนนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล ผสมปูนไปเฮ็ดหยังเนี่ย สมผสมปูนไปทำอะไร กำลังทำห้องครัวนะคะทุกคน อันนี้จะทำซิงค์ล้างจาน เป็นห้องครัวเป็นห้องทำกับข้าวของเรานะคะ สวัสดีจากเม็กซิโก สวัสดีนะคะ อากาศเป็นไงบ้างคะเม็กซิโกตอนนี้ อากาศร้อนเหมือนบ้านเราไหม ประเทศไทย ตอนนี้ อากาศเริ่มร้อนแล้วหลังจากที่หนาวมาหลายวัน ตอนนี้เราก็ทำงานทำห้องครัวนะคะตอนนี้ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทาย จากเม็กซิโกเลยนะคะนี่ ใช่ใช่ พวกเขาเป็นคนทำงานหนักมาก แรงงานไทย แรงงานไทย ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ นี่บรรยากาศ นั่งข้างในดีกว่ามันร้อน มันร้อน เดี๋ยวนั่งดูช่างกันนะคะทุกคน อาจจะอยู่นิ่งๆกันนะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อ วีณาฝากช่องด้วยนะคะทุกคน ตรงนี้เรากำลังจะทำที่วางเครื่องปรุงแล้วก็ทำครัวนะคะ No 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 รับจ็อบ รับจ็อบ คาบอยู่หันละกกยาก็ได้ อืม
ดูนะ ค่ะ
ดีแล้วดีแล้ว very good มาก แค่แน่แต่เฮ็ดในโฮมเนาะเฮ็ดงานก็ได้ เดี๋ยวขอตัวไปไลฟ์ต่อใน ช่องดำนะคะ